มาดูกันต่อนะครับที่วงการมวยกันบ้างนะครับ ไปเรียกว่าไปผ่อนคลายนะครับ บรรยากาศสนุกๆกันนะครับ เสียงฮาจาก2นักชกไทย สายลมอาดีนะครับนักชกรุ่น 69 กิโลกรัมกับวุฒิชัยมาสุขรุ่น 64 กิโลกรัมนะครับปกติสื่อจะสัมภาษณ์นักมวย วันนี้นักมวยสัมภาษณ์กันเองจะเป็นยังไงไปชมกันครับ
ครับผมสวัสดีครับผมจากอากาศเด็กสายลมอาดีครับวันนี้ผมอยู่กับวุฒิชัยมาสุขครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ ครับเป็นไงบ้างครับ
ผม จ่ากาโทวุฒิชัยมาสุขครับผม
ครับตอนนี้ตั้งแต่เดินทางมาเก็บตัวเป็นยังไงบ้างครับสภาพร่างกายครับตอนนี้ครับคุณวุฒิชัยครับ
อ๋อตอนนี้เต็มร้อยครับพร้อมที่จะแข่งขันแล้วครับผมเราก็ไม่ได้มาอยู่ที่นี่เราไม่ได้มาเล่นๆนี่หว่า เรามาอยู่ที่นี่กันเกือบ2 อาทิตย์แล้วคือเราล่วงหน้ามาก่อนเพื่อมาปรับสภาพร่างกายทางสมาคมก็ได้ดูแลอย่างดีทั้งที่พักทั้งการซ้อมทั้งอะไรคือตอนนี้ ร่างกายเราพร้อมไม่มีปัญหาทั้งอาการบาดเจ็บเรื่องน้ำหนักเราตอนนี้พร้อมหมดพร้อมที่จะแข่งขัน
ติดต่อทางบ้านอะไรนี้ก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
ไม่มีปัญหา
ทั้งแม่แล้วก็ทั้งแฟนใช่ไหมครับ
ตอนนี้ก็ อยากจะพูดถึงเรื่องแฟนนะพี่มันเราไม่ขอ อะไรนะ
ไม่ขอเปิดเผย
ไม่ขอพูดในเรื่องนี้ดีกว่าครับนี่
อ๋อครับผมคือ หรือว่ากำลังใจ
<laughs> ตอบเหมือนดาราเลยบ้า
<laughs> กำลังใจที่สำคัญใช่ไหมครับนี่เรา
กำลังใจที่สำคัญคือครอบครัวครับแล้วก็ประเทศไทยที่
อ๋อครับครับผม ครับ ครับ
เหมือนเราแบกรับคนไม่รู้สักกี่คน
ครับครับผม
ที่เราไม่ได้มาสู้ให้คนเดียว
ครับ
เรามาสู้เพื่อใครเพื่อคนไทย
ผมด้วย ครับผม
เพื่อทุกๆคนที่ให้กำลังใจเรา
ครับฝากอะไรถึงพี่น้องชาวไทยหน่อยครับ
โอ้ก็อยากให้พี่น้องชาวไทยครับผม อยากให้พี่น้องชาวไทยครับช่วยเชียร์นักกีฬาทีมทัพไทยแล้วก็ทีมมวยสากลเราด้วยเราตอนนี้ทุกคน ฝึกซ้อมมาก็นานเราเก็บตัวตลอดปีแล้วก็มุ่งมั่นเพื่อ มหกรรมกีฬานี้เป็นมหกรรมกีฬาที่ใหญ่แล้วก็เป็นมหกรรมที่ทุกคนให้ความสำคัญไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือในประเทศไทยแล้วก็ช่าง ทุกๆ4 ปีจะมีฮีโร่เพิ่มมาแน่นอนครับเหมือน อีกไม่กี่ วันนี้ต้องมีฮีโร่เพิ่มอีกไม่รู้กี่คนของประเทศไทยแน่นอนนะ
ครับผมครับ ก็ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมจากสายลมอาดีครับรายงานจากบราซิลครับผมขอบคุณมากครับ
ต่อไปไม่ต้องให้สัมภาษณ์แล้วนะฮะถ้าจะสัมภาษณ์กันน่ารักขนาดนี้ น่ารักทั้งคู่เลย